ชื่อก็เรียกยาก อะไร ทำกับข้าวเนปาล ไก่ผัด ชื่ออะไรนะ คูกา คูกา คูมาสุ เรียกยากยาก ใส่ผงกะหรี่ ผงกะหรี่แล้วก็ผงมาซาลา คั่วให้ไก่แห้ง เดี๋ยวจะผัดหอมกับไก่ก่อน ให้มันแห้งๆ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ ใส่เกลือ เกลือสักสองกระบวย ใส่เกลือหยิบมือนะคะ หยิบมือนี่ก็น่าจะประมาณช้อนหนึ่ง แล้วเราก็จะผัดให้มัน เข้ากัน น่าทานมากเลย มีน้ำผัดให้มีน้ำ กินมาก เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปกิน กับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ กินกับโรตีก็ได้นะคะเนี่ย แล้วแต่คนชอบนะคะ น่ากินมากเลย เครื่องปรุงของเขานะคะ